สาวๆ วันนี้แม่มาแบบไม่เป็นทางการนะลูก จะมาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการที่เราจะมัดใจหนุ่มต่างชาติ เลือกเป็นเห็นเส้นชัย สาวๆ ต้องเลือกให้เป็น ต้องเลือกหนุ่มให้เป็น แล้วคุณจะเห็นเส้นชัย เห็นเส้นชัยยังไง สาวๆ บางคนน่ะ เสียดายอ่ะ เกิดมาแล้วอ่ะ ไม่ได้เลือกอ่ะ เราเป็นผู้หญิง เราต้องเลือกเป็น อย่าให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเลือกเรานะลูก ห้ามเด็ดขาด ห้ามให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเลือกเรา เรามีดี เราคือผู้หญิง เราต้องมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ให้ผู้ชายเลือก วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับดีๆ ในการที่จะทำให้หนุ่มสยบแทบเท้าคุณ คุณเลือกยังไง การแชทผ่านโลกออนไลน์ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแชทแค่คนคนเดียว เหมือนกัน เราก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะแชทแค่หนุ่มคนเดียว จริงไหมลูก จริงไหม เออ วันนี้คุณต้องเลือก คุณต้องเลือกฝอให้เป็น เขียน 10 ข้อที่คุณอยากได้ผู้ชายคนไหน ลักษณะยังไง เขียนข้อดีมา เขียนข้อเสียมา ข้อดีเราจะเอา ข้อเสียเราไม่เอา ตัดทิ้งนะลูก อย่าลืมการเลือกฝอ ไม่ใช่ว่าเป็นฝอแล้วคุณรีบวิ่งแจ้นเข้าหาเขา ไม่เอานะลูก ไม่เอา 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 เราจะต้องทำให้เขาคล้อยตามเราให้ได้ เราอย่าไปคล้อยตามเขาเด็ดขาด เรามีดี เราคือผู้หญิง เราสวยอะ เราเชิด เราเลิศ เออ ท่อง ท่องไว้ ท่องไว้ เราสวย เราเลิศ เราเชิด ผู้ชายเหรอ No ถ้าไอไม่เอา ไม่เอา ดังนั้นการเลือกฝอก็เช่นกัน คุณจะต้องให้ได้ฝอดังที่คุณตั้งใจ หล่อ ล่ำ รวย ประเทศอะไรคุณเลือกได้ เพราะในโลกออนไลน์มันเลือกได้ อย่าลืมเขียนข้อดีมา 10 ข้อ เขียนข้อเสียมา 10 ข้อ แล้วเอามาเปรียบเทียบ ใครคนไหนที่คุณไม่อยากได้ตัดทิ้ง ใครคนไหนดีที่คุณอยากได้ เขียนคนที่ 1 2 3 4 นี่คือวิธีเลือกผู้ชาย ข้อดี 10 ข้อ ข้อเสีย 10 ข้อ เอามาเปรียบเทียบ ข้อเสียเราไม่เอา เราเอาแต่ข้อดี คุณอยากได้แบบไหน ขาว สูง ร่ำรวย หล่อยังไง ประเทศอะไร ไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน สาวๆ ต้องรู้นะลูก สาวๆ ต้องรู้ วิธีการเลือกหนุ่มสำคัญ อย่าคิดแค่ว่าเขาเป็นต่างชาติ แล้วคุณจะ โทษทีนะ คุณจะเอามาเป็นแฟนในแบบที่คุณอยากได้